สวัสดีครับมาพบกันในช่องท๊อปแท๊ปหกล้อไฮโซครับ ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยวครับดัมซิ่งสารคามครับควบ3ช่องครับ ตอนนี้เราก็จบงานแล้วครับ 1,260 เที่ยวครับจบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
260 เที่ยว
ตอนนี้เราก็จอด ถ่ายรูปกันก่อนจะปิดงานครับ เดี๋ยวรอเอาซีรีส์800มาก่อน ตอนนี้ไปกระตุกซีรีส์800ติดแล้วครับซีรีส์800นะครับ กระตุกซีรีส์800มาแล้วครับเอามา meeting เอานู่นเอานู่นซีรีส์800จอดตรงไหนวะ เอารถไถมาจอดรถไถมาจอดเอารถไถมาจอดรถไถจอดนี่เอารถไถจอดเร็ว โอ้ยถ้ารถพี่วุฒิมาม้วยบักขี่เมาใจเย็นๆลูกแป๊ะ นั่นแหละนี่นะครับ ได้
เอาไปบ้านเกินพอวะ
เกือบพอแล้วเนาะใช่
ไปหันไปหนีใส่คอพอดีเลย
เอา มาพากหน่อยพระเยสจ เดี๋ยวผมทำคลิปก่อนนะครับขอบคุณคนดู600กว่าคนนะครับ กดไลค์ให้สัก 300-400 หน่อยเร็ว
นะบอกไหมต้น
นะครับ มาแล้วครับซีรีส์8
อันนี้ตั้งแต่สมัย
โอ
ของดินของดินของ
สงคราม
้ยขึ้นไปตีโค้งไกลแต่หำ
ดิน
สมัยสงครามญี่ปุ่นนะครับเขาขนทองมาก็เลยทิ้งไว้ ขนกลับไม่ได้ครับ
<laughs> สงครามญี่ปุ่นเดี๋ยวยังไงคือดอกไม้เกียร์ฟุตเลอร์ไหม เสียงเกียร์ฟุตเลอร์ไหม
ญี่ปุ่นเขาขนทองคำมา
นี่ครับ
ทองคำกลับก็เลยทิ้งไว้
ถ้าเอาซีรีส์ 800เรามาจอดปุ๊บสมบูรณ์แบบทันทีนะครับ ตอนนี้
ขับโดยสมบูรณ์สุข
นี่ก็ต้นกล้วยนี่แล้วนี่สองต้นแล้วนี่
สมบูรณ์ทีม โอ้ยหนอต้นกล้วยมาบังวิวเสร็จนำเจ้าบาทนะเอาสมบูรณ์สุขเข้าไปนำเจ้าบาทนั่นไหมยักษ์เขียวดีไหม
เย่ต้นละ500
<laughs>
กล้วยพันแม่กล้วยพันแม่
นี่ครับซีรีส์800ของเรา
เอาเชียวครับ
จอดประจำการเป็นยังไงล่ะทีนี้
รถขึ้นหลายแต่เป็นผู้ได้ครับเนี่ยแน่มันเนี่ยห้อย
ยังว่าบ่มีผู้ใดครับ
เอาโซ่ดึงสิ
พอตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละพอ ห่วยบ่เปิดเดี๋ยวไปเสียเขามันบ่มีหมอแบต แน่
นี่ไฟออกด้วย
มันไม่มีหม้อแบตปิดไว้ ปิดบักอ้วน นี่นะครับ นี่คือมุมสวยๆนะครับของทีมงานสอแสบดาก นะครับ สอแสบดากมหาสารคามสอแสบดากทีม นะครับ
รถเขาเมื่อเราจังไง
ใครที่ไม่ได้ถ่ายก็ถือว่าพลาดโอกาส ปะเราไปไล่เลียงดูทีละคัน เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละคันนะครับน้องใหม่ น้องเก่าก็อยู่ในนี้นะครับคันนี้ฮีโน่ซีรีส์800ครับ นะครับฉายาของเขาก็คือซีรีส์800ไอ้จอห์นเดียก็คือฉายาเจ้ายักษ์เขียว อันนี้ก็คือรถอ้วนดัมซิ่งนะครับคันนี้
ครับ
อีซูซุ
ถ่ายกันน้ำนะครับที่คาดทาครับ
NPR 120แล้วก็รถเสียต้น อีซูซุ เดก้า195แรงม้าออกจากอู่สงวนศักดิ์แล้วก็เจ้าเบนเทนนะครับ เครื่อง 6HE Turbo Inter
คนเลือดซ้ายขวา
<laughs> เครื่อง250แรงครับ แล้วก็ ฮีโน่ซีรีส์500นะครับ JO7C นะครับรถเสียอุ้ยดัมซิ่งนะครับ
โอ้ยหาไม่ได้กับว่าบวกกัน
และนี่รถใหญ่ขี้เหนียวซีรีส์500เหมือนกันนะครับ JO7C เหมือนกันนะครับตัวแรง แล้วก็คันนี้นะครับ รถ จีก้าอีซูซูจีก้าเครื่อง6 6RB 275แรงเทอร์โบอินเตอร์นะครับ เจ้าก้านกล้วยฉายาของเขาคือเจ้าก้านกล้วย คันนี้แคทเทอร์พิล่า320 CU นะครับ ฉายาของเขาก็คือเจ้ากาฟิว
ท่านนี่เด้อจอมพลัง
คันนี้ ยันมา EFC 94T นะครับ
ตีลังกาดันครับคันนี้
จอมพลังนะครับระเบิดกองดินได้วันเดียวไม่ใช่ขี้เหนียวจูนมาเดียวไม่ระเบิดอีกเลย <laughs> นี่นะครับดูมุมนี้กันบ้าง สุดยอดนะครับ
สวย
ยังไม่หมดนะรถทีมงานสอแสบดากจริงๆมี10คัน
11 12 คัน
กำลังจะมาอีก2คันนะครับจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ ตอนนี้ก็กลับบ้านกันไปดราก้อนบอลก็ไม่อยู่ดราก้อนบอลก็ ผมไปเอาไปเปลี่ยนเจ้าก้านกล้วยมานะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังกันด้วยดูบรรยากาศด้านหลัง แต่ละคันนะครับ น่าจะเอารถไถไปอยู่คู่รถไถเนาะ โอ้ต่อไฟเราจะเอากลับบ้านยังไงเนี่ยคนพอหรือเปล่าเนี่ย
เปิดกองดิน
นี่ครับ
แล้ว
นี่เราดูบรรยากาศด้านหลัง มีเท่านี้นะครับทีมงานของพวกผม ก็เป็นทีมงานเล็กๆแหละครับอยู่ในเมืองมหาสารคามในตัวจังหวัดนะครับ วิ่ง เทดินอยู่ในตัวเมือง วันนี้ก็ออกมาทอย เขาเรียกว่างานทอยเนาะใกล้ๆนะครับนี่จากเดี๋ยวผมพาเดินไปดู นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ของแต่ละคัน คันไหนที่อยู่นานก็จะกระบะ มี มรสุมเยอะ คันไหนที่ซื้อมาใหม่ก็สีก็ยังไม่ลอก นะครับ อย่างรถเบนเทนกับรถอ้วนดัมซิ่งเนี่ยก็ ผ่านมรสุมมาเยอะครับ เพราะเป็นรถหลายปี ถ้าได้ไปขนเศษปูนเนี่ยก็คงจะเป็นเหมือนกันแหละ นี่ครับรถน้ำซีรีส์800ครับ ข้างหลัง ไฟท้ายออกไฟหน้าออกแล้วเปิดไฟหน้าไว้ทำไมไอ้อ้วน นะครับ งานตรงนี้ 1,260 เที่ยว เที่ยวละ145 บาท รวมทุกอย่างเบ็ดเสร็จนี่ครับ เอาดินจากข้างหลังขึ้นมาข้างบน ไม่ไกลครับ เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วก็ค่อยเข้าเกียร์ถอย นี่ครับ เอาดินจากตรงนี้นะครับ เพื่อจะมาเท ตรงนี้ ความสูงวัดได้ก็จะประมาณ ถ้าวัดจากตรงนี้3.50 เมตรไม่เหลือครับ ไล่ไปนู่นครับ ที่2 ไร่ ก็ เดี๋ยวตอนนี้มาดูพี่หอยจะเอาเจ้ากาฟิลขึ้นรถครับ พี่หอยจะเอากาฟิลขึ้นรถน้องๆไปปิดไฟหน้าดิปิดไฟหน้ารถน้ำดิ พอเราอัดคลิปกันเรียบร้อยแล้วก็ทำงานต่อครับเก็บงานตรงทางขึ้นครับ เพราะว่าเรากลัวมันมืด ก็เลยฮะ ไม่น่าเกี่ยวหรอกเอาขึ้นเลยขึ้นเลยไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยวกันครับ เดี๋ยวดูพี่หอยเอารถ กาฟิลขึ้นเจ้าก้านกล้วยครับ ขึ้นตรงนี้ออกได้ไหมล่ะลูกเป้ดินถมใหม่นั่นน่ะ ถ้าเอาขึ้นตรงนี้จะออกได้ไหม เดินหน้าสักหน่อยดีไหม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวให้พี่หอย เดินหน้าเจ้ากาฟิวเจ้าก้านกล้วยบีครับ นี่ เอาขึ้นตรงลานตรงข้างหน้าเลย เปิดไฟสปอตไลท์ด้วยลูกแปะ นั่นแหละ โอ้โห นะครับสุดยอดมากนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเรา คอยชมนะครับเพลงมาครับเดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอไว้ก่อน นี่ครับ เอารถขึ้นเลยลูกเพ่ ตอนนี้ก็ จะเอาเจ้าก้านกล้วยนะเจ้า ก้านกล้วยมาแล้วก็เอากาฟิลขึ้นนะครับ ดับเครื่องเร็ว หนวกหูนะครับ เดี๋ยวพี่หอยจะได้เอา ขึ้นแล้วก็กลับบ้านสักทีนะครับ คนเดียวได้เนาะ นี่ครับ นี่ คนเดียวน่าจะได้นะ นี่ครับ
ข่าว กุมภาพันธ์ 2569นะครับ ขอ ขอบคุณ ผ่านมา ร่วมกิจกรรมนะครับ มาโรงพยาบาลเฮา การจังหวัด มา ก็ผม การนะครับขอกราบขอบคุณ ครับ ข่าวประชาสัมพันธ์ เข้าก่อนบาทนะครับ ผ่านมานะครับ จาก วิทยาลัยเฮา และ
เดี๋ยวเราดูหลายๆมุมนะครับเดี๋ยวดูมุมข้างหน้าด้วย ให้ดูกันเลยนะครับช่วงนี้ จะไม่ค่อยพากเท่าไหร่ สำหรับเจ้าก้านกล้วยนะครับก็คือคันนี้ยังไม่ทำสีหัวนะครับ ป้ายทะเบียนได้เรียบร้อยแล้วนะครับป้ายทะเบียน 822841 นะครับ โอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงเล่มเป็น12ล้อเรียบร้อยแล้วครับถูกต้องตามกฎหมาย ส่วนสี ลงเล่มเป็นสีดำเหลือง รออะไรก็คือ บังตอข้างซ้ายแล้วก็ กันชนหน้าแล้วก็เปลี่ยนข้างหน้าเป็นหน้า V หน้า V ก็จะเป็นหน้าเฉียงๆตอนนี้เป็นหน้าตรงนะครับ สั่งแล้วครับรออะไร ตรงหรือเปล่าพี่หอย มันน่าจะไปฝั่งนู้นเยอะเกินไปอ่ะมาฝั่งนี้ ค้ำแล้วก็มาทางนี้สิ นะครับ คนขับต้องลงมาดูนะครับ ถึงจะมั่นใจ เดี๋ยวเราไปดูรถ6ล้อมิทติ้งกัน เดี๋ยวดูพี่หอยค้ำก่อน ค้ำขยับรถนะครับเดี๋ยวแกจะขยับเพราะว่ามันไปฝั่งขวามากเกินไป ต้องขยับมาฝั่งซ้ายอีก มันไปขวาเยอะ ค้ำทีนี้ โอ้โห เล่นเอาซะหน้าแบบ กดหมดเลยอ่ะ นี่ขยับให้มันลงจากลูก roller หน่อยเด้อพี่ ขยับเดินหน้าถอยหลังหน่อยถ้าค้ำแล้วอ่ะ โอ้โหเอาอย่างนี้เลยนะครับถ้าเกิดมันนั่งอยู่บนลูก roller ทำไงอ่ะ ขับไปมันไม่แบบต้มเลยเหรอมันหลุดลงจากลูก roller นะครับ ถ้าคนเคยขับรถแบ็คโฮจะรู้นะว่าเวลาโซ่กับลูก roller มันไม่ลงตัวกันอ่ะเวลาเราขยับรถปุ๊บมันจะลั่นแบบปั้งรุนแรงมากนะครับ มันย้ายไม่ไกลหรอก วางเลย ย้ายประมาณ5 กิโลครับ เหมือนจะได้ยินนะ โอเค เดี๋ยวพาเดินดู หลายๆมุมครับ เปิดไฟสปอตไลท์หน่อย เดี๋ยวผมจะเดินไปเปิดไฟสปอตไลท์ครับ ให้ดูหลายๆมุม นะครับ นี่ ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก่อนก็ ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดติดตามช่องท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซฝากนะครับ ท๊อปแท๊ปพากินพาเที่ยว แล้วก็ดัมซิ่งสารคามนะครับ3ช่องฝากกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ก็คิดว่าเป็นคลิปที่ ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ ทีมงานท๊อปแท๊ปสอแสบดากทีมนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ทีมงาน เรา สามัคคีกันไว้ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ